สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่หญิงครับในงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแม่ก็บอกว่าได้แนวทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คุณแม่ก็ บอกว่า คุณแม่ฝันดีมากๆครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณแม่หญิงด้วยกันเนาะครับครับ
จ้า
แม่ความฝันของแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ที่จะเล่านี้คุณแม่หญิงฝันวันไหนครับผม
แม่ฝันเมื่อคืนนี้จ้า
ก็เพิ่งฝันเนาะครับ
จ้า
วันนี้ก็เห็นบอกว่าจัดห้องผ้าใหม่
จ้าจัดห้องพระใหม่
ก็คือทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วก็ ปัดถูแล้วก็จัดของถวายปูใหม่หมดเลยจ้ะ
ครับก็คือเพื่อให้
ให้มีสิริมงคลให้มีโชคมีลาภจ้ะ
ใช่ใช่ครับแม่เนาะ
ห้องพระต้องสะอาดจ้ะ
ครับ อืมเพราะว่าคุณแม่หญิงก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบสวดมนต์
จ้ะ
เป็นนิจอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ทุกๆวันคุณแม่จะชอบสวด
ทุกวันไม่ขาดจ้ะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำจ้ะ
อืมครับครับ
จ้ะ
อืม ก็โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่หญิงเล่าแนวทางความฝันให้ฟังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแม่ฝันว่ายังไงบ้างครับผม
แม่ฝันว่าแม่อยู่นี่แม่ เลี้ยงแมวสองตัว ทีนี้ มีร้านหนึ่งเขาย้ายออกไปเขาไม่เอาแมวไปด้วย มันก็มาอยู่กับแม่เป็นสามตัว
ครับ
ทีนี้ กลางคืนมาแม่ฝัน แม่ฝันว่า เห็นแมวอยู่ในบ้านแม่สามตัวมันคาบเลขมาให้แม่
ครับ
จ้ะแม่ก็ว่าโอ้แมว แมวนี้แม่จะให้กินข้าว วันละสองครั้งไม่ให้ขาดคือปลาทูเขาจะกินแต่ปลาทูใช่ไหม
ครับ
ทีนี้คนอื่นเขาบอกว่าแม่ทำไมขยันซื้อปลาทู ทำไมไม่ให้มันอดสักวันหนึ่งแม่ว่าอดไม่ได้ ห้ามให้แมวแม่เร่ร่อนแม่ว่านี้ต้องให้เขากินอิ่มเขามาอยู่เพราะว่าแมวมันเป็น
ครับ อืม
มันเป็นสัตว์ชั้นสูง
อืม
ถ้าเปรียบเหมือนอันนี้ก็เป็นเณรจ้ะ
ครับครับใช่
จ้ะ มาอาศัยอยู่กับแม่แม่จะไม่ให้เร่ร่อนอดยากแม่เลี้ยงเขาดี
ครับ
ทีนี้แม่ฝันเห็นเขาคาบ เลขมาให้แม่จ้ะครั้งแรกที่เขามาอยู่กับแม่ได้ปีหนึ่งพอดี
ครับ
จ้ะแมวตัวนี้เป็น แมว แมวสีขาวเขาเรียกว่าแมวเผือกเนาะ
ครับ
จ้ะ แมวตัวนี้ถ้าเวลามันไม่สบายมันจะมานอนอยู่ในห้องพระประจำมันจะไม่กินข้าวกินน้ำมันจะมานอนอย่างเดียวเลย
ครับ มานอน มานอนอยู่ตรงนี้
จ้ะนอนตรงที่แม่สวดมนต์นะจ๊ะ
อืม
แล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งหมามันกัดหมามันกัดพุงมันออก
ครับ
คือทะลักหมดเลยว่าจะไม่เหลือทีนี้มันก็มานอนในห้องพระอาทิตย์หนึ่งแผลมันก็จอดมันก็หายปกติ
อ๋อ
ทีนี้สงสัยแม่คิดว่าแมวตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา เป็นแมวชั้นสูงนะจ๊ะมันรู้จักจ้ะ
ครับ
ทีนี้ เผอิญเมื่อคืนนี้แม่คุยกับแมวเนาะแม่มาจากวัดแม่ก็คุยว่า แม่เรียกเขาเออกุมารทองมาเข้า ตัวแมวหรือเปล่าทำไมฉลาดจังแม่ว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าว่าเป็นกุมารทองมาเข้าแมวก็บอกเลขแม่สิแม่ว่าอย่างนี้
อ๋อ
พอตกกลางคืนมามันคาบมาให้จริงๆฝันนะนี่
ครับ
มีมันมัน มันมีม้วนอยู่ในกระดาษเนาะไม่รู้ว่าใครเขียน
ครับ
แม่เปิดดูเห็น สองสี่สามกับเก้าสามจ้ะ
สอง อ๋อ ครับครับ
จ้ะ แม่ก็เลยแปลกแม่ว่าแมวพ่อแมวตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดานะแม่เป็นนะพ่อเป็นแมวเทพ เวลาไม่สบายมันจะไม่กินข้าวเลยมันจะมานอนอยู่ที่ห้องพระจนหาย
ครับ คือคุณแม่หญิงนี่ฝันไม่ยาวเท่าไหร่
จ้ะ ไม่ยาว
ฝันฝันเห็นแค่ว่าแมวคาบเลขมาให้ แล้วคุณแม่ก็เปิดดูก็คือเห็นเลขสองสี่สามกับเก้าสาม
จ้า จ้า
อ๋อ ฝันแค่นี้คุณแม่ก็ตื่นเลย
ตื่นเลยจ้า
ครับ แล้วมันมาเกี่ยวกับอ่า แมวแมวที่คาบเลขมาให้นี่ก็คือแมวที่อยู่กับคุณแม่หญิงปัจจุบันนี้
จ้า
ก็คือเป็นแมวสีขาว
แมวสีขาวจ้ะ
คุณแม่หญิงคิดว่าน่าจะเป็นแมวเทพ แมว
แม่ว่าเป็นแมวเทพมันฉลาดมากเลยจ้ะ
ครับครับ
จ้ะ
แล้วเวลาคุณแม่หญิงเนาะคือคุณแม่เล่าให้ผมฟังมานานแล้วนะว่าแมวสองสามตัวเนี่ยเวลาคุณแม่สวดมนต์ ก่อนนอนตอนไหนเขาจะมาฟังอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
จ้ะแม่จะ เอาผ้าขาวมาปูใช่ไหมแม่ก็เรียก
ครับ
ชุมนุมเทวดาว่าให้เทวดามาฟังแม่สวดมนต์ทีนี้ แมวสามตัวมันจะมานอนเรียงกันมันฟังจนจบ
ครับ
จ้ะพอแม่เลิกจากการสวดมนต์มันก็นอนหลับอยู่นั่นแหละ จ้ะ
อ๋อครับครับ
แม่แปลกว่าทำไมแมวสามตัวนี้เวลา โดนสัตว์อื่นทำร้ายถึงขั้น ไส้มันทะลักออกนะ
ก็คือ น่าจะไม่รอดแต่ก็รอด
น่าจะไม่รอดเลยขนาดหมอมาฉีดยาให้แมวเขาบอกว่าไส้มันออกหมดแล้วมันไม่เหลือ
แต่มันก็รอด
แต่ก็รอดทุกตัวจ้ะ
อ๋อครับครับตอนนี้คุณแม่หญิงนี่มีแมวอยู่ที่บ้านกี่ตัวครับ
สามตัวจ้ะ
สามตัวเนาะ
จ้ะ
ครับก็คือที่ไปที่มาอ่าที่คุณแม่ฝัน อ่าที่แรกนะครับท่านผู้ชมก็คือคุณแม่สวดมนต์อยู่แล้วก็อ่าเห็นแมวเนาะก็เลยคุยคุยกันกับแมว
จ้า จ้า
เพราะว่าอ่าในเรื่องจริงนี่ก็คือเขาเคยเขาเคยให้เลขไหมแม่ในเรื่องจริงเนี่ยที่ไม่ได้ฝันเนี่ย
เขาไม่เคยให้แต่แต่แต่แม่คุยว่าทำไมไม่ให้เลขแม่ล่ะเขาก็คาบมาให้จริงๆ
ไม่ไม่เคยให้เนาะ อ๋อ ครับ แต่ ในความฝัน ก็คือฝันเห็นเขาคาบเลขมาให้จริงๆคราวนี้
จ้า จ้า จ้า
อืมครับครับก็โอเคเนาะแม่เนาะครับแม่ยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
จ้า
ก็คือแม่ยกยกขึ้นเลยครับก็คือตัวนี้เลยเนาะแม่ครับ
นี่จ้า จ้า
อันนี้ก็คือเลขโค้งสุดท้ายของแม่หญิงครับท่านผู้ชมที่แมวเผือกเนาะ
จ้า
ครับคาบเลขมาให้ในความฝันครับท่านผู้ชมก็คือสอง สี่ สามแล้วก็เก้า สาม
จ้า
สลับเลขเก้าสามก็ให้ระวังหกสามไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับก็จะมีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสิ่งที่คุณแม่หญิงเล่ามาก็ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับไม่แน่หลายๆท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ในลักษณะในแบบแบบคุณแม่หญิงครับก็คือเวลาสวดมนต์แมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงชอบฟัง อ่า
มีทั้งแมวแมวสามตัวมันจะนอนเรียงกันมีคางคกเผือก คางคกก็มี จ้ะ
อ๋อ
มันจะออกมาเป็นแถว
อืมครับครับ
จ้ะออกออกมาฟังแม่สวดมนต์
ครับใช้เวลาสวดนี่นานไหมครับแม่
จ้ะ ประมาณบางครั้งเขาไม่ให้ไม่ให้จบเร็วก็ประมาณสองสามชั่วโมง
โอ้นานอยู่นะครับ
จ้ะบางครั้งถึงห้าทุ่ม
ทุก ทุกวันใช่ไหมครับแม่
ทุกวันถึงจะไปไหนเหนื่อยก็ต้องสวดมนต์
อ๋อครับครับ
จ้ะ ถ้าแม่ไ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 ด้สวดเยอะแม่จะอ่อนเพลีย
ก็ ครับ
ถ้าสวดเยอะๆจะมีพลัง เป็นอย่างนั้นจ้ะ
อืมครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะที่คุณแม่มาเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชม
จ้า จ้า
ครับอ่าถ้าชอบแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณแม่ก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ
จ้า
ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขครับคุณแม่ครับอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับ
จ้า แม่อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนอันนี้คือความฝันของแม่ จ้ะ ถ้าออกก็ ถือว่าแมวให้โชคเนาะ
ครับ
แม่ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกเนาะถ้าออกก็ดีใจถ้าไม่ออกก็อย่าว่าแม่นะแม่ฝันอย่างนี้จริงๆจ้ะ
ครับ
จ้ะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเขยอีสานใต้ ให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆปังๆเฮงๆ
ครับ
ผู้ซื้อและไม่ซื้อผู้เสี่ยงโชคด้วยจ้ะ
ครับสาธุครับแม่ขอบคุณครับ
จ้ะสาธุจ้ะ